ก็ได้เงินเดือน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านนี่คือคุณอาคนเล็กของเรานะคะ คุณอามาหาหลานนะคะ หลานไม่ไปหาคุณอานะคะ ดูสิรูปหน้าโยบนะคะ หลานอะไรนะ ไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วคุณอานะเก็บแข้งเก็บขาก็มาหาหลานนะคะว่ารอตั้ง2 วันแล้วไม่ไปหานะคะ คุณอาของเราเองนะคะลูกพ่อนะเอ้าไม่ใช่
น้องพ่อ
น้องของพ่อนะคะ น้องคนสาวคนเล็กนะคะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะคะคุณอานะคะ
เหลือสามคนนั่นจ้า
เหลือ 3 คนเนาะไปหมดแล้วนะคะขายทานหมดแล้ว <laughs> เขาไม่อยู่ดูแลลูกดูแลเต้านะคะเขาไปขายทานหมดแล้วนะคะอยู่อาพี่อีกคนหนึ่งอาคนโตนะคะ เราไปเจอกันที่วัดเมื่อเช้านี้เขาเจ็บแข้งเจ็บขาลูกหลานก็ไม่ไปหานะคะ
ไอ้ตลาดไปหาอะไรตลาดมีแต่อามาหา
มีแต่ ยายมีแต่คุณอามาหานะคะ โอ้โหนะดูรถคุณอานะขึ้นรถมาหาหลานนะ นี่นะคะรถคุณอานะเนี่ยเห็นไหม คุณอาเก่งกว่าหลานนะทุกท่านนะคุณอาขี่รถเป็น
หลานขึ้นรถได้เป็นนะคะ
ห ลานสาวทั้งสองขึ้นรถไม่เป็นนะแทบทุกคนเนาะ หลานสาวของคุณอานะคะมันขึ้นรถเป็นทั้งตระกูลนะคะกลัวเจ็บนะคะ
ทางหุ่นทางอีซูที่แข้งก็ทำไม่เป็นโอ้ยห่าง
เพราะทุกคนเป็นคนเรียบร้อยนะคะเป็นคนเรียบร้อยแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มตุ้งติ้งอะไรแบบนี้นะคะ
ไปไหนไม่ได้
คือกลัวเจ็บนะคะจักรยานก็ไม่ปั่นนะ อย่าพูดถึงมอเตอร์ไซค์เลยนะคะจักรยานก็ไม่มีใครปั่นนะคะ อย่าเอาปั่นจักรยานเป็นนะคะไปเป็นที่ฮ่องกงนะคะทุกท่าน
อยู่บ้านไม่เป็นนะ
อยู่บ้านไม่เป็นนะคะ เราสมองเราสั่งนะว่า เราจะปั่นทางตรงนะคะ พอไปเจอคนเราก็ เลี้ยวเข้าไปหาคน แล้วก็ตลกตลกกับคุณอานะคะคิดถึงคุณอาจังเลยนะคะ
คิดถึงแหละแต่ว่าพี่ไปหาอาจักที
คุณอายังไม่แก่นะแก่แล้ว
60กว่า65ที่ว่าพี่แกอยู่เลย
คุณหลานแก่กว่า แก่กว่าหลานสาวแค่10 ปีเอง พ่อกับแม่นะอายุ15นะยังไม่เป็นนสเลยนะคะแต่งงานแล้วนะคะหลานสาวกับคุณอาก็เลยเสมอกัน
แต่อีกเนี่ยโอ้ย
แล้วก็มาหัวเราะต่ออายุกันนะคะทุกท่านนะ
อีกหอลำบากผมขาวกุ
ใช่
อีกดอก
ส่วนพี่ชายแล้วนะเขาก็คิดสงสารพี่ชายแล้วนะว่าพี่ชายเราลำบากนะคะผมแก่ขาวนะ
ลำบากจริงเลย ยามบ่สนใจเนาะ
ทุกคนก็พี่ลี่พี่ไลกับพี่ชายเรานะคะ แต่เขาไม่สงสารคนนี้นะ ไม่รู้อะไรทุกคนไม่มีใครสงสารคนนี้เลยนะ คนนี้ลำบากนะ
คนนี้มัน คนนี้หาได้เนาะ
คนนี้หาอย่างเดียวนะคะ
ลูกก็มีคนเดียวก็เป็นผืนเป็นแผ่นเมื่อละเนาะ
คนนี้หาอย่างเดียวนะไม่มีใครสงสารเราแล้วว่าเราจะเหนื่อยไหมนะคะ ก็สงสารอีกคนนะคะ
เหนื่อยเด้อเราเหนื่อยนะ
แล้วก็จะหยอกกันไปแซวๆกันไปเด้อ
ถือจากสาเด้อ
แล้วก็ขออนุญาตคุณอาแล้วนะคะ ว่าถ่ายคลิปได้ไหมคุณอาว่าโอเคนะคะ เราก็เงาเงาด้วยเนาะคุณอามาหาเรานะคุณอาขี่รถเป็นนะแล้วถนนบ้านเราเราก็ทำอะไรนะ
เกาะกลาง
เกาะกลางนะคะ ถ้าเรามาคนเดียวเขาจะหลงหมู่บ้านนะเขามีป้ายอะไรขึ้นเยอะแยะนะคะเราก็งงนะคะ โชคดีที่ลูกชายไปรับนะคะ ก็จะมาหาคุณอานะก็ต้องอ้อมอะไรยูเทิร์นไกลมากเลยนะคะ
ครับ
เราจะเดินไปนะคะ เราไม่ใช่ขี่รถ
เดินไกลอยู่แล้วเดินเดิน
พอเรา ขี่จักรยานก็ถ้าขี่จักรยานออกไปถนนนะเราก็ข้ามถนนให้เป็นนะคะทุกท่าน เราก็รอคนพาไปนะ เรากลัวนะ พูดนะเพราะรถมันเร็วนะรถวิ่งเร็วนะคะ
บกลัวอะไร
แล้วก็มีถนนยูเทิร์นด้วยเนาะ ถ้าเราไปเราก็ต้องออกไปที่วัดแล้วก็ยูเทิร์นแล้วก็เดินอ้อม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 ไปหาคุณน้านะคะเราก็เดินให้เป็นเนาะ อ่ะเด็กเราไปโรงเรียนเราไปทางไหนเรามียูเทิร์นไหมไปทางบ้าน
คือมันก็มีทางตรงบ้านอีตุ่มได้นางก็โกกเข้าซอยครับ บนขา
นะ
ยามมาโรงเรียนก็ข้ามทางตำทางนี้ ทางบ้านอาเตีย
เดี๋ยววันหลังเราไกลอ้อยจะเดินไปนะคะทุกท่าน เราก็ต้องดูถนนด้วยเด้อนะ เพราะเรากลัวเจ็บนะคะ เราไม่กล้าทำอะไรเยอะแยะนะ
หัวมันมาไม่นางอ่อย
มา เช่นการปั่นจักรยานนะคะไอ้อ้อยก็ไม่เคยปั่นให้เห็น
ทำไมก็ไม่เป็นต้องได้ลอยวันนี้
ทำอะไรไม่เป็นเด้ออายเขานะคะ บอกเขาปั่นจักรยานให้เป็นเขา